ตามรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ 26 มิถุนายนนะครับ วันนี้ครับเรามีผู้ป่วยเพิ่มขึ้น 4 รายครับ แต่เป็น 4 รายจาก state quarantine นั่นก็หมายความว่าการติดในประเทศเท่ากับ0นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ เป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องคนไทยทุกคนครับที่ช่วยกันทำนะครับทำให้เรามีผู้ป่วยทั้งหมดเลยที่เป็น COVID-19 ในประเทศคือ 3,162 คนด้วยกันนะครับและเที่ยวนี้เราไม่มีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเลย เราจะมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปแล้ว 58 คนนะครับแล้วก็ยังมีผู้ป่วย 64 คนครับที่ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คืออีกวันหนึ่งครับที่เรามีความสำเร็จในการที่ไม่มีผู้ป่วย COVID-19 ติดต่อในประเทศเป็นเวลา 32 วันติดต่อกันครับนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้นะครับเราอยู่ในสถานการณ์ที่ผ่อนปรนระยะที่ 4 ผ่อนปรนระยะที่ 4 คือผ่อนปรนระยะที่พื้นที่สีแดงคือมีความเสี่ยงสูงนะครับและเราก็กำลังจะมีการผ่อนปรนระยะที่ 5 คือ พื้นที่สีแดงกว่านี้อีกมีความเสี่ยงมากกว่านี้อีกนะครับแล้วก็พร้อมกันนั้นเราจะเริ่มประมาณต้นเดือนหน้าคือตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับแล้วก็ตั้งแต่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปจะเปิดเทอมเปิดโรงเรียนเปิดมหาวิทยาลัยนะครับเพราะฉะนั้นผู้คนก็จะมาอยู่กันนะครับมาเรียนหนังสือเป็นจำนวนมาก จึงมีความเสี่ยงสูงมากนะครับและเราก็กำลังจะผ่อนปลนในสิ่งที่มีความเสี่ยงสูงต่างๆนะครับเช่นผับบาร์อาบอบนวดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเผชิญต่อไปนะครับเพื่อให้เรากลับสู่ภาวะที่ปกตินะครับมาดูครับว่าขณะนี้เนี่ยเรามีการผ่อนปลนมา4ระยะแล้วนะครับ1 2 3 4นะครับแต่เรามีผู้ป่วยเท่ากับ0ในประเทศนี้เนี่ยเป็นเวลาถึง32วันก็หมายความว่าเมื่อเราเพิ่มความเสี่ยงสูงขึ้นเรื่อยๆเราก็ยังรักษาระดับมาตรฐานที่ไม่ให้มีการติดต่อโรคในประเทศได้นี่คือความพร้อมที่เราจะรับที่เราจะเผชิญกับความเสี่ยงสูงกว่านี้อีกนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนครับช่วยกันครับช่วยกันทำต่อไปการอย่าตกนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามาดูในพื้นที่ประเทศไทยนะครับเรามีพื้นที่สีเขียวเป็นจำนวน แทบจะทั้งประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้คือสิ่งที่ได้เปรียบกับหลายประเทศนะครับได้เปรียบที่ว่าเรามีคนไทยที่มีอัธยาศัยดีมีความเมตตานะครับมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับมียิ้มนะครับใครๆก็อยากมาประเทศไทยประเทศไทยปลอดภัยประเทศไทยจะเข้ามาพักฟื้นจะเข้ามาพักผ่อนเข้ามารักษาตัวเราปลอดภัยเพราะเราไม่มี COVID-19 ติดต่อกันมาเลย30กว่าวันแล้วนะครับถ้าเราทำให้เป็นเช่นนี้ได้ตลอดไปนะครับจนกระทั่งเรามีวัคซีนนะครับนั่นคือสิ่งที่ ประเทศไทยครับมีชื่อเสียงหาค่าไม่ได้ครับทุกคนช่วยกันทำต่อนะครับต่อไปนะครับมาดูว่าผู้ป่วย4คนนี้มาจากที่ไหนบ้างนะครับผู้ป่วย4คนนี้เนี่ยเป็นคนไทยที่กลับมาจากซูดาน2คนครับมาจากสหรัฐอเมริกา2คนครับนะครับซูดาน2คนนี้เป็นผู้หญิงไทยครับอายุ22กับ27ปีนะครับมีอาการครับมีอาการไข้มีอาการจมูกไม่ได้กลิ่นเจ็บคอนะครับ2คนจากสหรัฐอเมริกานะครับเป็นผู้หญิงไทยเช่นเดียวกันครับอายุ32และ53ปีนะครับแต่ไม่มีอาการนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราก็ได้เก็บกัก คนไทยที่มาจากต่างประเทศไว้ที่ state quarantine แล้วก็มารักษานะครับก่อนที่จะเข้ามาระบาดในประเทศครับนะครับมาดูต่อครับว่าใน state quarantine นี้เนี่ยเรามีคนไทยเข้ามาแล้ว 30,000 กว่าคนนะครับแล้วก็พบว่าเป็น COVID-19 ซะ225 คนครับนะครับแล้วก็ยังมีคนไทยเข้ามาต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆนะครับก็กำลังจะหาเที่ยวบินหาพื้นที่ต่างๆแล้วก็เป็นจำนวนที่พอกับ state quarantine ที่จะรับได้นะและค่อยๆเข้ามานะครับมาดูครับมาดูว่าอันดับของประเทศไทยในวันนี้เนี่ยในประชาคมโลกนะครับพบว่าเราอยู่ในอันดับที่94ครับนะครับถ้าเรามานับจากจำนวนคนไข้ที่มีทั้งหมดเลยนะครับในประเทศนะครับ เราอยู่ในอันดับที่94นะครับอันดับที่1คือสหรัฐอเมริกามีคนเป็นทั้งหมด 2,500,000 กว่าคนอันดับที่2คือบราซิลมีคนไปแล้ว 1,200,000 คนนะครับประเทศไทยครับอันดับที่94มีคนไปแล้ว 3,162 คนครับนะครับและเท่ากับว่าจิ๊บจ้อยจากของเขาเหล่านั้นนะครับมาดูอีกอันหนึ่งครับว่า ถ้านับคนที่เสียชีวิตจากโรคนี้นะครับเราอยู่ในอันดับที่95ครับคนที่เสียชีวิตอันดับที่1ของโลกคือสหรัฐอเมริกาครับเสียชีวิตไปแล้ว 120,000 กว่าคนนะครับอันดับที่2คือบราซิลเสียชีวิตไปแล้ว 55,000 กว่าคนประเทศไทยครับเสียชีวิตไปแล้ว58คนครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่พี่น้องไทยทุกคนครับช่วยกันป้องกันช่วยกันสยบ COVID-19 ให้มันน้อยลงให้มันลดลงนะครับแล้วก็ให้มันไม่เป็นภัยต่อคนไทยด้วยกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่ประสบความสำเร็จของเรานะครับทำต่อไปครับ มาดูเหตุการณ์ในอาเซียนครับเราโชคดีครับที่รอบประเทศเราสามารถจะคุม COVID-19 ได้ดีแล้วก็มีน้อยกว่าเราซะอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นพม่ากัมพูชาลาวเวียดนามนะครับส่วนมาเลเซียก็เช่นเดียวกันครับสามารถจะสยบ COVID-19 ได้เมื่อวานนี้มีเพียง4คนเท่านั้นเองนะครับเราก็มีเพียง4คนนะครับเพราะฉะนั้นรอบประเทศเราสามารถที่จะควบคุม COVID-19 ได้ดีแล้วก็ทำให้พื้นที่เราทำให้ประเทศไทยเราเป็นจุดเด่นขึ้นมาในภูมิภาคนี้นะครับมาดูกันต่อไปนะครับว่าขณะนี้ครับเรามี การใช้แพลตฟอร์มไทยชนะหรือแอปไทยชนะนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ครับเพราะว่าสามารถจะช่วยในการ สืบสวนโรคครับเตือนเราครับถ้าเราสัมผัสกับโรคได้อย่างรวดเร็วด้วยเวลาเป็นเพียงวินาทีนะครับมาดูครับมีผู้ใช้งานไปแล้ว30ล้านคนนะครับกิจการด้านค้าลงทะเบียนแล้ว 200,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็คนดาวน์โหลดแอปแล้ว 400,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นผู้ใช้งาน30ล้านคนนี้คือเกือบครึ่งหนึ่งของประเทศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าช่วยกันใช้ทั้งประเทศยิ่งอัศจรรย์ยิ่งดีใหญ่เลยครับก็จะเป็นเครื่องมือที่เตือนให้เรา ทราบให้เราไปตรวจถ้าเราสัมผัสกับผู้ป่วยที่เป็นนะครับ และจะเตือนได้อย่างรวดเร็วนะครับด้วยเวลาเป็นเพียงวินาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วยกันใช้ครับนะครับแล้วเราก็พบว่านะครับขณะนี้1เดือนที่ผ่านมานะครับมีคนใช้อันนี้ลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นยังไม่เป็นไรครับใช้เพิ่มขึ้นครับใช้อย่างต่อเนื่องครับจนกว่าจะไม่มี COVID-19 เลยนะครับจนกว่าเราจะมีวัคซีนที่ป้องกันนะครับใช้ต่อไปครับและช่วยกันป้องกันต่อไปอย่าให้มี COVID-19 ระบาดในแผ่นดินไทยนะครับมาดูกันต่อครับว่าประโยชน์ของไทยชนะนี้เนี่ยมีเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วคือการป้องกันการระบาดการแพร่ระบาดในรอบต่อไปนะครับขณะนี้เนี่ยเขาก็มีการพัฒนาไทยชนะให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนภาษาได้นะครับมีหลายภาษาภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นจะมีได้นะครับแล้วก็ต่อไปจะ ให้ใช้เป็นกลุ่มได้แล้วก็ต่อไปจะให้เป็นการจองได้นะครับจองพื้นที่ต่างๆที่เราจะไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์นะครับแล้วก็อันนี้ก็คือได้พัฒนาให้เรามีความสะดวกสบายและเรามีความปลอดภัยจาก COVID-19 เพิ่มขึ้นครับและขณะนี้ถ้าท่านไปห้างใหญ่เมื่อห้างใหญ่ก็มีห้างเล็กๆร้านเล็กๆอีกนะครับท่านจะต้องไป เช็คอินในร้านเล็กๆเหล่านั้นด้วยแต่เมื่อท่านออกจากร้านหนึ่งไปอีกร้านหนึ่งเครื่อง ถ้าเป็นแอปนะครับก็จะเช็คเอาท์ให้อัตโนมัติเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่จะอำนวยความสะดวกให้เราในอนาคตนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่า ตั้งแต่1มิถุนายน1กรกฎาคมครับจะมีการผ่อนคลายระยะที่5นะครับ ในระยะนี้เนี่ยกิจกรรมที่ผ่อนคลายระยะที่5นี้เนี่ยจำเป็นต้องใช้ไทยชนะทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนใช้ครับนะครับแล้วก็ผลพลอยได้ครับวันนี้เนี่ยท่านรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับได้มาเรียนให้ทราบว่าเกิดผลพลอยได้จากการป้องกัน COVID-19 ทำให้โรคที่มีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ลดลงครับไม่ว่าจะเป็นตัวไข้หวัดใหญ่เองซึ่งมีหลายสายพันธุ์แล้วก็ปอดอักเสบนะครับลดลงเป็นอย่างมากนะครับนี่คือการที่เราป้องกันโรคที่มีอันตรายร้ายแรงและโรคอื่นก็พลอย ลดลงด้วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันครับ มีคนถามว่าการไม่มีระบาดใน30วันนี้เนี่ยเชื้อหมดไปหรือยังยังไม่หมดครับดูตัวอย่างประเทศจีนครับไม่มีการติดต่อแล้ว55วันแต่ก็ยังมีโผล่ขึ้นมาได้แล้วจีนก็มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วด้วยนะครับแต่เขาสามารถจะสยบได้โดยเวลาเพียง10วันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ครับประโยชน์ของแอปประโยชน์ของไทยชนะ ต้องใช้ครับนะครับแล้วก็เป็นเครื่องอุทาหรณ์ครับว่าถึงแม้ว่าไม่มีระบาดในประเทศนานๆแล้วก็ยังมีโผล่ขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นอย่าประมาทครับการอย่าตกนะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้เราอยู่ในวิถีใหม่นะครับซึ่งปลอดภัยจาก COVID-19 เราต้องทำตัวให้ปลอดภัยจาก COVID-19 ด้วยมาตรการ5ประการนะครับก็คือ สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆเว้นระยะห่างนะครับพื้นที่นั้นทำความสะอาดเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่มีคนจับมากๆนะครับและอย่าให้พื้นที่นั้นมีคนหนาแน่นนะครับร่วมกับการไทยชนะนะครับทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราจะต้องอยู่กับ COVID-19 จนกว่าจะไม่มีมันนะครับขอบคุณครับจากทีมแพทย์ศิษย์นายร้อยจะตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ครับถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าท่านมีความเห็นกรุณาให้เราทราบด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ